สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกับฟังสบายๆสไตล์สรนันท์โดยผมสรนันทน์ รอเอกวัฒน์เป็นผู้ดำเนินรายการ วันนี้ต้องขอบคุณน้องแอนแหละครับที่ได้กรุณาให้ลิขสิทธิ์อาสรนันท์เอาบันทึกชีวิตรักมิตรชัยบัญชาซึ่งเขียนโดยคุณแม่กิ่งดาวดารณีของ <coughs> ลูกแอนเนี่ยมาอ่านออกอากาศให้ได้ฟังกันกำลังสนุกทีเดียวครับและก็ต้องขอบคุณท่านผู้ฟังที่เป็นแฟนรายการฟังสบายๆ พอหลังจากลงไปได้ประมาณไม่ถึงชั่วโมงก็เข้ามาดูกันนะ บางวันตอนนี้ <coughs> หนึ่งรายการต่อต่อหนึ่งเพจเนี่ยนะก็มีเป็นพันคนแล้วขอบคุณครับเออช่วยกันกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะผมจะได้ มีสตงสตังใช้กับเขามั่งตอนนี้แหมอะไรอะไรรู้สึกจะทำของฟรีเยอะเหลือเกินไม่เป็นไรเราก็ทำไปเรื่อยๆสนุกดีด้วยครับนะฮะสนุกดีด้วยถ้าผมจบเรื่องของคุณกิ่งดาวดารณีกับคุณมิตรชัยบัญชาแล้วต้องการจะให้ผมเอาเรื่องอะไรมาอ่านต่อดาราคนไหนมาอ่านต่อช่วยเขียนช่วยบอกมาด้วยนะครับผมจะได้ไปเตรียมไว้เพราะอันนี้เนี่ยน่าจะเหลืออีกประมาณสักสี่สิบตอน สามสี่สิบตอนก็น่าจะจบแล้วเหมือนกันนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยครับท่านที่จะไปเที่ยวที่เกาะเสม็ดที่พักที่ดี อาหารราคาไม่แพงเรียกว่ากันเองราคาคนไทยก็เถอะเสม็ดพาวิลเลียนรีสอร์ทหรือว่าเอวาทาราผมขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่หน้าจอนี้ให้ท่านได้อ่านกันอันนี้ก็ของเป็นน้องๆนะฮะมันก็ลงทุนกันมาแล้วแล้วก็ โอ้ยมันก็ลำบากกันมา สองสาม ปีนี้เรียกว่า ลูกน้องออกไปเกือบหมดแล้วนะ ก็ไม่มีตังค์จ่ายลูกน้องก็ออกไปนะตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าดีขึ้นมาหน่อย นะไปเที่ยวเมืองไทย ก็ยังพอได้นะเกาะเสม็ดก็ยังโอเคนะ ถ้าจะว่ากันไปแล้วก็ยังโอเคสนนราคาของที่พักอาหารการเดินทางการอยู่การกินบนเกาะเสม็ดไม่ได้แพงเลยครับ ค่าเรือเฟอร์รี่จากเกาะ ถึงฝั่งจากฝั่งถึงเกาะเนี่ย รู้สึกเท่าไหร่นะผมวันนั้นผมไปร้อย ร้อยบาทหรืออะไรประมาณนั้นนะแต่ผมจำผิดก็ขออภัยไปถามเขาดูแล้วกันนะครับไม่ได้แพงหรอก เออนั่งเฟอร์รี่แบบ สิบนาทีสิบห้านาทีก็ถึงแล้ว นะ แล้วก็ ขอบคุณมากสำหรับท่านที่ติดตามรับฟังกันเป็นประจำแล้วก็ช่วยกัน แชร์ด้วยนะครับ วันนี้เรามาต่อกันเรื่องของมิตรชัยบัญชา ที่พูดถึงคุณเพชรราชวราช ท่านก็คงจะได้ทราบแล้วนะครับว่ามิตรไม่ใช่สเปค ของเพชรราและเพชรราก็ไม่ใช่สเปคของมิตร แต่ว่าบนจอภาพยนตร์เป็นจำนวน พันเรื่องแล้วมั้ง น่าจะถึงเกือบเกือบพันแล้วแหละ มิตรเพชรราทั้งนั้นเลย จนได้รับสมญานามว่ามิตร นามสกุลเพชรรานั่นแหละครับนะทีนี้พี่ออสเขาก็สงสัยดิเพราะว่าเขาได้เคย คุยแล้วว่าไอ้ดาราคนไหนก็ อยากจะไปจีบคนนอกวงการเขาไม่ว่าเลยถ้าจะมาอยู่กินกับเขาแล้วเนี่ยนะแต่คนในวงการเนี่ยเขาขอร้องแล้วเขาก็เลยวกเข้ามาถามด้วยความข้องใจเหมือนประชาชนทั้งหลายที่ข้องใจนั่นแหละว่ามิตรกับเพชรรานี่เป็นแฟนกันหรือเปล่าเนี่ย เออ มันยังไงกันแน่ พี่เชษฐ์ก็ได้เล่าให้ฟังซึ่งท่านที่ฟังตอนที่แล้วก็คงจะทราบไปแล้วและคำสุดท้ายที่ผมจบเมื่อตอนที่แล้วก็คือว่า มิตรเขาบอกว่าเขาไม่ได้ ไม่ได้รักเพชรราแบบนั้นเขารักเหมือนน้องสาวนะแล้วก็ถ้าเขาจะมีแฟนเนี่ย ความรักต้องมาก่อนไม่ใช่ไม่ใช่มาด้วยเหตุผลอื่น แล้วเขาถามพี่ออสว่าไอ้ที่พูดมาเนี่ย พี่ออสกิ่งดาวเนี่ยจะให้สาบานไหม เออคราวนี้พี่ออสก็จะต้องต้องตอบและวันนี้นะ พี่ออสบอกว่าไม่ต้องค่ะ และรีบห้ามด้วยเสียงแสดงถึงอารมณ์ดีเป็นที่รู้อยู่ว่าถ้าพี่เชษฐ์พูดอะไรแล้วเราไม่เชื่อ เขาก็จะสาบานทันที ถือเป็นเรื่องจริงจังในชีวิตทีเดียว เออตรงนี้ผมผมแทรกเกล็ดนิดหนึ่งท่านผู้ฟังคนจีนเขาถือนะ คนจีนเขาถือนะ เขาไม่ให้ สาบานสุ่มสี่สุ่มห้าหรือปากพล่อยมีอะไรก็สาบาน ผมเอาสุภาษิตจีนมาก็ได้ฮะเอ่ยให้ท่านฟังก็ได้ว่าสุภาษิตจีนบอกว่าผู้ใดเอ่ยปากสาบานพล่อยๆผู้นั้นต้องตายโหง อันนี้สุภาษิตจีนนะ นะ อีกเรื่องหนึ่งที่พี่ตั้งคำสัตย์ไว้ในใจพี่เชษฐ์พูดนะ คือผู้หญิงคนไหนก็ตามที่เป็น ผ้าขาวม้าแดง อ่านี่ก็นี่ก็เป็นคำศัพท์ นะ ท่านรู้จักคำว่าผ้าขาวม้าแดงไหมล่ะนะ ไม่ต้องหวังเลยว่าพี่จะเลือกมาเป็นคู่ชีวิต ขออธิบายคำว่าผ้าขาวม้าแดงสักนิด สมัยก่อน ท่านจอมพลผู้บริหารประเทศท่านหนึ่งที่ชอบจะมีอีหนูอีหนูเล็กๆเด็กๆให้เข้าไปพบท่าน หากท่านเอ็นดูมากก็จะมอบทรัพย์สินให้มาก โปรดน้อยก็จะได้น้อยตามโชคของแต่ละคน แม่สื่อที่มาติดต่อล้วนแต่เขี้ยวลากดินทั้งสิ้น เด็กบางคนไม่เคยคิดจะเข้าไป แต่ก็โดนคารมเกลี้ยกล่อม เมื่อเข้าไปแล้วก็ต้องเลยตามเลย มีทั้งสาวน้อยที่ถูกหลอกและสาวใหญ่ที่สมัครใจเข้าไปหา นายพลท่านนี้มากมาย ขออนุญาตนะครับในนี้เขาไม่ได้เขียนชื่อนายพลนะครับไม่ใช่ผมหลบหลีกไม่อ่านนะฮะ ไม่ใช่ผมหลบหลีกไม่อ่านพี่ออสไม่ได้เขียนไว้นะครับ และเนื่องจากท่านจอมพลผู้นี้ชอบนุ่งผ้าขาวม้าแดง เด็กๆที่เข้าไปพบท่านจึงถูกสื่อมวลชนขนานนามพวกนี้ว่า ผ้าขาวม้าแดง เดี๋ยวค่ะพี่ออสบอก ยังไม่ได้สรุปเลยว่า ช่วยเพชรรายังไง <laughs> พี่ออสดักเลยเพราะพี่เชษเริ่มจะเริ่มจะเฉเข้าซอยแล้ว พี่ออสดักเลยเดี๋ยวค่ะยังไม่ได้สรุปเรื่องเพชรราเลยว่าไง พี่เชษก็บอกว่าก็ให้เขาตัดสินใจออกมาเล่นหนังนอกสังกัด พี่จะช่วย โดยเล่นคู่กับเขา อีทก็เลยกล้าออกมาจากพี่จงออกมาบินเดี่ยว ก็เป็นธรรมดาที่ต้องมีเรื่องขัดใจกับพี่จงสิริสิริจินดาบ้าง แต่ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนัก นะเพราะพี่จงก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดี คงพยายามเข้าใจเหตุผลและทำใจได้ ก็เหมือนพี่น้อยก็พี่น้อยกมลวาทินนะ นะ แฟนคุณรัตนาพรอินทรกำแหงเนี่ย ก็ปั้นสมบัติมาก็ก็ทะเลาะกันกับไอ้เรื่องนี้ ไอ้เรื่องที่จะมาเล่นคู่กับมิตรชัยบัญชาและมิตรชัยบัญชาเขาก็เป็นลูกศิษย์ครูรังสี ก็ทะเลาะกัน บอกเอาไปเล่นกับมิตรชัยเอาไปเล่นกับมิตรชัยบัญชาเดี๋ยวก็ตายหรอก เออเพราะเพราะว่า ครูรังสีเขียนบทครูรังสีกำกับ ยังไงเขาก็ไม่มีทางให้บท คุณมิตรคุณสมบัติเมธานีดีกว่ามิตรชัยบัญชา ก็ มันต่างคนต่างความคิดนะ แล้วมิตรเพชราก็ได้รับความนิยมนิยมจากประชาชนอย่างล้นหลามในช่วงนั้นในปีนั้นในยุคนั้นมาจนถึงบัดนี้ก็ว่าได้ ยังมิตรเพชรามิตรเพชราอยู่ นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่พี่ออสแคะเอามาจากความรู้สึกของ มิตรชัยบัญชา ถ้าไม่ได้พี่ออสกิ่งดาวดารณีเขียนเราไม่รู้หรอกครับ คนโน้นเขียนคนนี้เขียนนักข่าวเขียนคอลัมนิสต์เขียน ผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอกพวกนี้มัน โอ้ยสำนักข่าวสมัยก่อนนี้เขียนเขาบอกว่า ดาราผู้หญิงขับรถเข้าไปในบ้านผู้ชายนี่โอ้ไปเขียนเขาจน ไปเขียนเขาจนเละเลยอ่ะเขียนเขาขอโทษนะ เขียนเขาประหนึ่งว่าไอ้ห่าเนี่ยไปนอนอยู่ใต้เตียงอ่ะ ผมโอ้ยผมเป็นนักข่าวเหมือนกันนะแต่ผมไม่เคยเขียนแบบนี้นะ แล้วผมก็รู้จักนักข่าวนักข่าวสองสามคนเนี่ยมีมีไม่กี่คนนะเขียนสองสามคนเนี่ยเขียนอย่างนี้จริงๆไปจอดรถอยู่หน้าปากซอยอ่ะ หน้าปากซอยบ้านบ้านผู้ชายนะ และดาราผู้หญิงคนนี้มันขับรถเข้าไปในซอยนี่แค่นั้นเอง โอ้โหมันเขียนเละเลย เขียนซะจนดาราหญิงมันจะแทบจะผูกคอตายเลย นี่ไอ้นักข่าวจังไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ในสถานีโทรทัศน์ผมว่าในเกือบทุกช่อง จังไรเยอะแยะหมดผมถึงไม่อยากจะดู นะ อ่ะต่อกันด้วยพี่ออสเขียนว่าหลังจากผู้เขียนร่วมชีวิตกับพี่เชษฐ์มาประมาณปีครึ่ง วันหนึ่ง ที่บ้านนางเลิ้ง ในห้องสี่เหลี่ยมห้องเดิม เรากำลังกินข้าวกลางวันกันอยู่ ซึ่งวันนั้น เราเลือกไก่ย่างจากสนามมวย สนามมวยเขามีไก่ย่างดังอยู่เจ้านี้ผมลืมไปแล้ว <laughs> ไม่ได้ไปสนาน นะลืมไปแล้วมีอยู่เจ้าเดียวดังมากไอ้เจ้านี้ไปทีไรก็ต้องไปกิน ขณะกำลังกินกันอย่างอร็ดอร่อย เสียงออดก็ดังขึ้นก็แสดงว่ามีคนมากดที่หน้าบ้าน พี่เชษฐ์ในสภาพนุ่งกางเกงขาสั้นผ้าขาวม้าคาดพุง รีบเดินไปเปิดตู้แล้วก็แอบมอง เปิดตู้คือ เขามีช่องแอบดูของเขาคือต้องเปิดไปที่หลังตู้ก่อนแล้วก็มองออกไปรู้เลยว่ามีใครมานะ แล้วพี่เชษฐ์ก็พูดด้วยความตื่นเต้นบอกกับพี่ออสว่าออส มีแขก จากนั้นก็รีบกระวีกระวาดคว้ากางเกงขายาวมาสวมทับกางเกงขาสั้น หยิบเสื้อยืดใกล้มือที่สุดมาสวม <coughs> หยิบหวีมาหวีผม เอามือตบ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 ให้เข้าทรง หลังจากที่ร้องเชิญให้แขกรอในห้องรับแขก อาการรีบร้อนแบบนั้นนานๆจะได้เห็นพี่เชษฐ์เขาทำอย่างนี้สักทีหนึ่ง ทำให้พี่ออสสงสัยว่า ใครกันน่ะ คือแขกคนที่พี่เชษฐ์พูดถึง อาจจะเป็นคนพิเศษเพราะพี่เชษฐ์แต่งตัวออกไปรับแขกแบบเรียบร้อยเป็นพิเศษ แต่พี่ออสก็ไม่ถาม พี่เชษฐ์ เปิดประตูห้อง และ รีบงับปิดทันที คือตอนนั้นเนี่ยอยู่บ้านก็ไม่ได้เปิดประตูบ้านนะ มันมันลำบากจริงๆเนี่ยผมดูผมดูแล้วชีวิตดาราสมัยนั้นเนี่ยนะ และพี่เชษฐ์ก็เดินตรงไปที่ห้องรับแขก ปล่อยให้ พี่ออส นั่งปลุกปล้ำกับไก่ย่างอยู่เพียงคนเดียวในในห้องสี่เหลี่ยมคือในห้องนอนนะ กินข้าวอยู่ในห้องนอนแล้วนะ จนอิ่ม อย่างไรดีล่ะทีนี้ จะต้องล้างมือ ห้อง ที่อยู่มีทางออกทางเดียวคือประตูหน้า เดินออกจากประตูถ้าไม่ผ่านห้องรับแขกก็ต้องอ้อมไปทางขวาเดินรอบห้องและเข้าไปล้างมือในห้องน้ำที่อยู่หลังห้องรับแขกโดยมีทางเดินกั้นยาวตลอดระหว่างห้องนอนกับห้องรับแขกและห้องน้ำหากเดินเข้าห้องน้ำคนที่นั่งในห้องรับแขกและคนเข้าห้องน้ำจะมองเห็นกันและ เห็นกันอย่างชัดเจนทีเดียว ด้วยความอยากรู้อยากเห็นมากกว่าความอยากจะล้างมือ ผู้เขียนจึงเปิดประตูหน้าเดินอ้อมด้านหลังเข้าห้องน้ำ เมื่อถึงทางกั้นระหว่างสองฟาก ผู้เขียนหมายถึงพี่ออสจึงตั้งใจมองเข้าไปในห้องรับแขก เห็นผู้มาเยือนอย่างชัดเจน เช่นเดียวกับเธอที่นั่งมองผู้เขียนอยู่ เพียงแวบเดียวที่เห็น รู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่าเป็นผู้หญิงคนนี้ เทคตรงรู้สึก ก็รู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเห็น เทคสอง ก็รู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่าเอ๊ะ เคยเห็นผู้หญิงคนนี้ที่ไหนนะ ในขณะที่ล้างมือใจก็คิดไปถึงสระบุรี ครั้งที่อารังสียกกองไปถ่ายหนังเรื่องเพลิงทรนง พี่ออส จืดขึ้นมาในสมองทันทีว่า สุภาพสตรีคนนี้เองที่ขับรถสปอร์ตสีแดงเปิดประทุน ไปรับพี่เชษจากกองถ่ายสระบุรีเข้ากรุงเทพ เธอเป็นใครกันแน่ บอกตัวเองว่าวันนี้ต้องถามพี่เชษให้รู้เรื่องให้จนได้ ล้างมือเสร็จ ออกจากห้องน้ำเดินเข้าห้องนอน นั่งรอพี่เชษเป็นชั่วโมง ใจก็คิดว่า แขกคนนี้มันคุยอะไรกันนักกันหนา หยิบหนังสือมาอ่านก็แล้ว ทำอะไรอะไรไปก็แล้วจนเบื่อ สมาธิก็ไม่มีเอาเลยในการอ่านหนังสือ ในที่สุดแขกคนนี้ก็กลับไป เมื่อแขกคนนี้กลับไปเงียบเสียงแล้ว พี่เชษเปิดประตูเข้ามา หลังจากปิดล็อกเสร็จสรรพก็เริ่มถอดกางเกงขายาว ถอดเสื้อยืด คว้าผ้าขาวม้าคาดพุงอย่างเดิม <laughs> ทำไงรู้ไหมครับ อีตาเชษก็ทำหน้าตาเฉยไม่รู้ไม่ชี้ พูดทั้งๆที่ไม่ได้มองหน้าผู้เขียน นี่เมื่อกี้เนี่ย หนอมเขาเห็นออสด้วยนะ เขาถามว่ากิ่งดาวใช่ไหม พี่ก็ตอบว่าใช่ พี่ออสไม่ได้หันไปมองหน้าพี่เชษ แต่รับปากไปรับคำไปว่า แฟนเหรอ พี่เชษทำหน้ายิ้มยิ้มตอบเรียบๆไม่มีความรู้สึกตื่นเต้นใดๆทั้งสิ้น ก็ไม่เชิงหรอก เคยเป็นคนรู้ใจกัน แต่ไม่ได้พบกันนานมาก เขาผ่านมาก็เลยแวะมาเยี่ยมเยียน พี่ออสก็กัดเลย คง คงจะเป็นแขกพิเศษสินะ เพราะออสไม่เคยเห็นพี่เชษแต่งตัวเต็มยศออกไปรับแขกแบบนี้ นะไม่เคยเห็นพี่เชษแต่งตัวแบบนี้มานานแล้วในการที่รับแขกก็เห็นอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะ พี่เชษก็บอกว่าพี่ต้องเรียบร้อยหน่อย เขาเป็นลูกนายพล อยู่กองทัพอากาศให้เกียรติเขาที่แวะมาเยี่ยมเยียน แต่ว่าพี่ว่าต่อไปเขาคงไม่มาอีกแล้วล่ะ เพราะเราพูดกันเข้าใจแล้ว เขาจะมาทำไม มาเจอ มาเจอนางเอก เป็นเมียอยู่ในบ้านก็คงไม่มาอีกแล้วล่ะนะ ผู้เขียนไม่ค่อยจะเข้าใจอะไรมากนัก แต่ไม่อยากซักถามเพราะนิสัยส่วนตัวรำคาญคนที่มาซักถามโน่นถามนี่เรื่องส่วนตัว ปากก็เลยปิดสนิท คิดเพียงว่าคอยฟังข่าวต่อไป และหากพี่เชษฐ์มีพฤติกรรมนอกใจถึงเวลานั้น ค่อยว่ากัน <laughs> ตายแน่ตาเชษฐ์แก่งานนี้วันนี้เวลาในรายการหมดลงแล้วครับติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ใหม่ เอ๊จาก จากเรื่องดราม่าจากเรื่อง รักกระจุ๋มกระจิ๋มชักจะเป็นเรื่องบูเลยตอนนี้นะติดตามรับฟังได้ใหม่ตอนต่อไปวันนี้ หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ